ไม่ทราบว่าคุณวันให้บิมแต่งตัวสวยๆมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะหรือว่ามีอะไรจะให้บิมทำพอดีว่าวันนี้จะมีลูกค้า v i p ีเข้าคุยเรื่องโปรเจกต์พิเศษแต่ฉันดันมาติดธุระดัวน่ะสิฉันเลยอยากจะให้เธอต้อนรับลูกค้าแทนฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาได้สิคะคุณวันเรื่องนั้นไม่มีปัญหาเลยดีค่ะจัดเตรียมที่ห้องอาหาร v i p ีของรงนร์ได้เลยนะคะดูแลลูกค้าให้ดีนะคุณบีมเพราะลูกค้าคนนี้ เมีผลตโปรเจกต์ของฉันได้ค่ะคุณวันบิมจะดูแลแบบยุงไม่ให้ไต่ไล่ไม่ให้ตอมเลยค่ะดีค่ะถ้าจบงานฉันจะให้โบนัสคุณขอบคุณค่ะคุณวันถ้าไม่มีอะไรแล้วบิมขอตัวก่อนนะคะค่ะตามสบายเลยค่ะ เป็นไงลูกคุณวันเรียกหนูไปพบมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะคุณแม่คุณวันเขาแค่มอบหมายให้หนูเป็นคนต้อนรับลูกค้าว i p พีของโรงแรมค่ะต้อนรับเลยเลูกแบบนี้ก็แสดงว่าต้องมีงานเลี้ยงน,นะสิใช่ค่ะคุณแม่จัดเลี้ยงที่พัตคาหลูเลยนะคะโอ้ยแม่ขอไปด้วยได้ไหมลูกแม่อยากกินอาหารหรูหรูนะลูกนะ เดี๋ยวคุณวันเขาว่าเอานะคะคุณแม่ไม่ต้องกลัวหรอกลูกแม่จะรูดซิปากถ้าคุณวันกลับมาแม่จะรีบหนีออกมาเลยถ้าเป็นอย่างนั้นก็ได้ค่ะแม่ขอบคุณ,คณจ้ะลูกแม่ขออาหารญี่ปุ่นสุดพรีเมียมเลยนะจ๊ะลูกแม่จัดไปเลยค่ะประชุมเสร็จสักทีกินเวลาไปตั้งครึ่งวันเนี่ย หรอคะอ้าวถึงแล้วเหรอคะงั้นเข้าไปรอวันที่ห้องอาหาร V.I.P ได้เลยค่ะใช่ค่ะพนักงานของวันรอต้อนรับอยู่เดี๋ยววันจะรีบตามไปค่ะค่ะสวัสดีค่ะ จะมาเนี่ยฉันหิวไส้กิ่วแล้วใจเย็ยนๆหน่อยสิคะคุณแม่รอหน่อยะคะ่ะลูกคะเขาจะเอาเงินมาให้ดีนนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็ได้กินแล้วค่ะท่องเอาไว้นะคะ <c oughs> มันนี่น็อกเอเวอเตินาทานบัตเท่าน,นะนั้นที่ทำให้เราได้รอยิีค่ะคุณแม่โอเคลูกแค่คิดถึงกินเงินแม่ก็ใจเย็นแล้วลูกค่ะ <c oughs> รอก่อนนะคะ <c oughs> เดี๋ยวก็มา <c oughs> แล้วะคะ่ะ <c oughs> ขอโทษนะคะฉันชื่อฟ้าคนที่มีนัดกับคุณวันนะคะคุณฟ้าคุณแม่คะลูกค้าวีพีม,มาแล้วคะ่ะสวัสดีค่ะคุณฟ้าบีมนะคะส่วนนี้คุณแม่จุ๋มคุณแม่ของบีมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะงั้นเชิญคุณฟ้านั่งตรงนี้ได้เลยค่ะเชิญค่ะได้ค่ะ คุณฟ้านี่หน้าตาสะสวยจังเลยนะคะเนี่ยจุมเห็นครั้งแรกก็ตะลึงในความสวยคุณฟ้าเลยนะคะขอบคุณค่ะจริงค่ะคุณแม่ส่งแล้วที่เป็นลูกค้าโปรเจกต์พิเศษของโรงแรมบีมงนั้นเอาละค่ะถ้าคุณฟ้ามาแล้วเราก็มาทานอาหารกันดีกว่าแล้วไม่ต้องรอคุณวันหรอคะไม่ต้องค่ะคุณวันที่ทานได้เลยอ๋อค่ะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะฉันมาแล้วค่ะขอโทษนะคะที่มาช้าใครอะบีมแต่งตัวบ้านนอกเชียวนี่เธอเป็นใครอะแล้วเข้ามาเดินที่ทไหฉันมา,าพบคุณว,วันค่ะฉันเป็นลูกค้าของโรง,งแรมนี้ฮะลูกค้าบีมโรงแรมหนูมีลูกค้าบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้ด้วยเหรอเสียชื่อโรงแรมหมด หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะแม่นี่เธอฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเธอจะเป็นลูกค้าของโรงแรนจริงๆเธออาจจะมาแอบอ้างกินฟีก็ได้ใครจะไปรู้นี่ค่ะเชื่อเือยังคะถ้าไม่เชื่อฉันกลับก็ได้นะแล้วเดี๋ยวฉันค่อยไปห่ยกับคุณวันที่หลังคุณวันนัลูกค้ามาสองคนล้ลูกไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแม่ให้มันนะนน้ก่อนกันคะ่ะ โอเคงั้นเชิญนั่นยืนยืนค้ำหัวงแม่ฉัน <c oughs> เสียอารมณ์ทำไมฉันจะต้องมานั่งร่วมโต๊ะกับเธอด้วยอาหารจะเหม็นกลิ่นโคลนสาบควายหรือเปล่าก็ไม่รู้ <c oughs> ขอโทษนะคะคุณป้ามันไม่ขนาดนั้นหรอกคะ่ะ มีมันจีบมันจีบบีมมันรียแมวัมาคุณแน่สำลวงเลยสิคะเก่งใจคุณฟ้าได้ลูกฉันเห็นแต่ลูกค้า VIP น,นะไ่งั้นฉันอารวาสแล้วเออท้อาหาดกันดีกว่าค่ะคุณฟ้านี่ค่ะสำหรับคุณฟ้าขอบคุณค่ะคุณเีม อร่อยไหมคะคุณแม่อ,แมอร่อยลูกหนูเอาด้วยสิ <c oughs> อืออีซี่เผ็ดมากโออีชีก็กินเยอะๆนะลูกทานเยอะๆนะคะคุณฟ้า คาเลยนะคะคุณค่ะนี่คุณคะฉันจะคี้ปลาแซลมอนคะอ่ะเธอกินเป็นด้วยเหรอสภาพบ้านนอกแบบนี้คิดว่าจะกินเป็นแต่ปากระดีปลา,าซิวปลาส้อยเอานีา่รูบีมปลาแซลมอนของโปรดของหนูขอบคุณค่ะคุณแม่ ซูชิเธอก็กินไม่เป็นหรอกเพราะแถวแถวบ้านเธอคงรู้จักแต่ข้าวเหนียวลาบก้อยคุณแม่คุณแม่ก็แสาวแรงเกินไปไหมคะฉันว่ามันก็ธรรมดานะคะพอเวลาที่คนลองพูดแล้วไม่ได้กลั่นกรองผ่านสมองมันก็ต้องแรงอยู่แล้วล่ะค่ะนี่แกกล่าวว่าแม่ใช่หรอก็แม่คุณพูดจาไม่ดีสัก่ก่อนเี้มะ แล้วฉันจะปวดแค่ลูกค้ากคเจาะเจาะเดียวฉันไม่ง้อก็ได้จริงลูกเราง้อแค่ลูกค้ารวยๆอย่างคุณฟ้าคนเดียวก็พอก็ดีค่ะไม่ต้องง้อฉันเพราะฉันก็ไม่ได้อยากร่วมงานกับคุณเหมือนกันเฮ้ยฉันลอยากรู้จริงๆถ้าคุณวันเข้าเห็นพฤติกรรมของพนักงานตัวเองว่าทำตัวชอบดูถูกคนอื่นไปทั่วแบบนี้คุณวันเขาจะทำยังไง แต่ฉันว่าน่านจะถูกใครออกนะคิดเหมือนกันไหมคะคุณเออแกแกจะให้ฉันถูกรออกบีมลูกมันปากดีแบบนี้อย่าไปยอมมันนะลูกไม่ยอมไม่ยอมแล้วจะทำอะไรฉันได้คะทำอะไรเนี่ยหรอจะทำอย่างนี้ไง ลสามต่ำสามที่สุดโอ้ยพี่ต้องเอาเวลามาว่าฉันหรอกเพราะฉันไม่รู้สึกไปแก่กลับบ้านนอกกไปได้แล้วที่นี่ไม่ต้อนรับพวกฉันจะต้อนรับแต่คุณฟ้าลูกค้า V.I.P. คุณวันสาดน้ำใส่คุณลูกหมูนะคะคุณบีมคุณวันคะฟังบีมปฏิปักก่อนนะคะบีมแค่จะจัดการ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่สวมใส่แต่มันขึ้นอยู่กับจิตใจนิสัยและกาตรฐานมากกว่าค่ะอย่าเอามาตรฐานความคิดของพวกคุณมาตีข้าคนอื่นเลยนะคะค่ะเข้าใจแล้วค่ะคุณวันคะฉันขอกลับไปคิดเรื่องโปรเจกต์ก่อนนะคะเพราะคนของคุณทำกับฉันเกินไปค่ะคุณลูกหมูวันต้องขอโทษ้วยนะคะค่ะไม่เป็นไร ไม่คุยเรื่องโปรเจกต์แล้วลูกหนูจะดูอะไรไหมหนูไม่รู้ค่ะคุณแม่คุณเบมคุณ,คณทําไม่ชัดเสียงนานนี้ฉันไล่คุณออกฮะไล่ออกคุณแม่คุณร้องค่ะคุณตาคะค สิ่เมือบาลล้านเหรอเดอเ้อสิ้นเดือนนี่ลาบอเมื่อเลยบอได้คอยมีนี้มาโดนทักที่นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณลูกหมูเจ้านายคอยเพิผนจะเป็นคนดีจ้าจ้าสั่งสัมนีก่อนเดอ้อลูไปเหตุกานก่อนพีเตอร์แน่ใจเหรอจิทิซิล่าออกแน่ใจเท่า เอาสันกัส่งดีเดอ้อครับนี่ฝนแกรู้หรือ,อยังว่าไอ้หลอกประพอนั่นมันจะลาออกเหรอฉันก็แอบได้ยินมาเหมือนกันฉันน่ะอยากรู้จังว่ามันจะลาออกไปทำอะไรขอรอนุญาตครับตายตายพูดบุบก,ก็มาปับเลยอ่ะไอ้ฝนได้ข่าวว่าแกจะลาออกเหรอ อย่างนี้ที่เขาลือกันมันก็เป็นเรื่องจริงนะสียฟ้าควายเป็นแค่ร,ปรอปภถ้าลาออกไปแล้วจะไปทําอะไรกินขณะทํางานปเาป็นรอปภเยังกินแต่มาม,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 าม่าปลากระปะ๋องถ้ากลับบ้านลาออกไปก็คงจะไปเลี้ยงควายหรือมั้งเยีฝนไม่ใช่หรอกครับที่ผมกลับบ้านเพราะผมจะไปดูแลพ่อกับแม่แล้วมาบอกพวกฉันทําไม นั่นสิมันไม่ใช่เรื่องของผู้ฉันสักหน่อยก็ผมเห็นผู้คุณสงสัยก็กลัวว่าจะเข้าใจผิดกันนะครับพวกคุณรู้ไหมครับว่าการพูดเรื่องไม่จริงของคนอื่นมันเรียกว่าการนินทานะครับแล้วการนินทาของอื่นมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเออไอก์รปภแกมีสิทธิ์อะไรมาส่งสอนผู้ชันผมไม่มีสิทธิ์หรอกครับผมแค่เตือนพวกคุณในฐานะเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งไม่ต้องมาเสนอไหนไหนรปภอย่างแกก็จะลาออกแล้ว ไปช่วยยกของให้พวกฉันหน่อยสิแต่คุณบ่นครับนี่มันเวลาพักเที่ยงนะครับน้องฉันสับแกก็ไปสิหรือว่าแกอยากโดนไล่ออกตอนนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับไปสิยกขึ้นไปครับครับ ิเอามาวางไว้ตรงนี้ครับครับได้ครับไม่เอาแหละเอ่ออะไรนะครับผู้จัดก,การฉันบอกว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วเอาไปวางไว้ที่เดิมแต่ผมยกเองนะครับก็ฉันบอกใหแกยกก,กลับไปไงทำไมไม่พอใจหรอแกเป็นแค่รองพอฉันสั่งให้ทำอะไร แกก็ต้องทำเอา้าเร็ว,รวๆ่อยสิฉันรอนานแล้วนะเนี่ยครับครับ อะไรกันให้ยกของแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอผมขอพักแป๊บนึงนะครับไม่ได้พี่ฟ้ามีงานอะไรให้มันทำอีกไหมคะมีสิฉันมีงานให้มันทำอีกเยอะแยะเลย พีเตอร์พีเตอร์พีเตอร์พี่ฟ้าพี่ฟ้าใช้ให้มันไปทําอะไรบ้างอะฉันก็ใช้ให้มันยกของไปเรื่อยส่วน,น้ำหน้าอยากมาปากดีกับฉันดินนะอย่างนี้สิสมกับการเป็นพี่สาวของหน,นูทำไมพวกเธอทำแบบนี้ลู <S <S มหมูมันไม่ใช่หน้าที่อะไรของเขาเลยนะที่ต้องไปยกของพวกเธอทำไมคุณลูกหมูต้องไปปกป้องมันด้วยคะมันเป็นแค่หลอกเอาทอง แล้วมันก็กำลังจะลาออกจากบริษัทเราแล้วด้วยพวกเธอรู้ไหมที่เขาลาออกเพราะเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหกล้านหกล้านใช่เขาจะลาออกไปอยู่บ้านเขาแต่เขาไม่ได้ออกทันทีเขามีสปีริตจะอยู่ให้พรบเธอของการทำงานนี่แหละความเป็นคนของเขาพวกเธอว่าตําแหน่งงานของเขาต่าแต่จิตใจของเขา สูงกว่ากเธออีกจะบอกให้หนูขอโทษต่คุณลูกหมูหนูก็ขอโทษเหมือนกัน,กนค่ะเพื่อเป็นการลงโทษในสิ่งที่พวกเธอทาต่อไปนี้ใช่จะให้พวกเธอสองคนมาทางานเป็นรปภแทนเขาคุณลูกหมูจะให้พวกเราทํางานเป็นรปภเนี่ยนะคะฝนไม่ยอมนะคะคุณลูกหมูพวกเธอไม่มีสิทธิ์ต่อรองหรือถ้าอยากจะต่อรองมากนะไปต่อรองกับบริษัทอื่นนู่นฉันขอตัวตายพีเตอร์เมื่อครับจะได้ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณลุกหมูฟังพวกเราก่อนฝนไม่อยากทำงานเป็นรปภพพี่ฟ้าจะทำยังไงเปนดีอ่ะโอ๊ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขาให้ทำเราก็ต้องทำหรือแก่ก็ต่องานไอ้ฟ้าแค่เธอในยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง ไ,ได้โรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอหรือย,ยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น